ผมใช้ LumaFusion ยังไง ผมมีเทคนิคหรือว่าวิธีลัดยังไงที่ทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังหมดเปลือกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้จะมาสอน LumaFusion แบบเบื้องต้นพื้นฐานอะไรพวกนั้นนะครับ คือคลิปนี้จะเหมาะกับคนที่อาจจะใช้งานอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะใช้งานพื้นฐานเป็นอยู่แล้วรู้จักนู่นรู้จักนี่อยู่พอสมควรแล้วกับ LumaFusion นะครับ ผมก็แค่อยากจะมาแนะนำ workflow ในการทำงานของผม แนวคิดต่างๆ ว่าผมทำยังไง ผมมีวิธีการยังไง หรือว่าผมมีหลักการอะไรยังไงนะครับ ผมจะมาแชร์ตรงนั้นมากกว่านะครับ เพื่ออาจจะเป็นการมาแลกเปลี่ยนแนวคิดกันนะครับ ส่วนใครมีวิธีที่มันดีกว่าผมก็อาจจะมาแชร์มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะฮะผมก็อยากจะได้วิธีดีๆ วิธีเจ๋งๆ กลับไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในขั้นตอนแรกนะขออนุญาตดูสคริปต์นิดหนึ่งนะครับ โดยปกตินะครับผมจะใช้การถ่ายวิดีโอนะฮะด้วยกล้อง Sony ซี วี วัน เอฟ ตัวนี้นะครับแล้วก็อัดไมค์แยกกันนะครับก็คือต้องเอาวิดีโอมา sync กับเสียงนั่นเอง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าผม sync วิดีโอยังไงนะครับเพื่อให้มันง่ายที่สุดนะฮะโดยขั้นแรกเลยนะครับเราจะไปดูโฟลเดอร์กันนะครับขั้นแรกเลยเราจะต้องสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับซึ่งวิธีสร้างโปรเจกต์แบบง่ายๆเลยเพื่อนๆก็ดูตรงล่างซ้ายตรงนี้ครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บวกตรงนี้เพื่อนๆก็บวกลงไปได้เลยนะครับกดบวกเลยเขาก็จะให้เราตั้งชื่อ ผมก็จะตั้งชื่อว่า Luma Demo นะฮะอ่าส่วนคราวนี้เราก็ต้องเลือก frame rate นะครับ ผมก็ส่วนใหญ่ผมจะให้มัน based on first video เลยก็คือให้วิดีโอแรกเป็นตัวกำหนดไปเลย ซึ่งปกติผมจะถ่ายเป็น โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมเนาะผมก็จะลากวิดีโอแรกลงมาแล้วก็โปรเจกต์เขาก็จะเป็น ยี่สิบห้า เฟรมอัตโนมัตินั่นเองครับ aspect ratio ก็จะเป็นอัตราส่วนละกัน ซึ่งอันนี้ผมก็จะทำเป็น สิบหกต่อเก้า ให้เพื่อนๆดูเนาะเพื่อนๆจะเลือกเลยก็ได้ แต่ผมก็จะ based on first video เหมือนเดิมนะครับ เพราะมัน สิบหกต่อเก้า อยู่แล้ว ส่วน color space ก็เป็น based on first video เช่นกันครับ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะกดบวกได้เลยนะครับพอบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็จะมาเป็นไทม์ไลน์ว่างๆเลยนะครับซึ่งเราก็จะต้อง import ไฟล์มานั่นเอง วิธี import นะฮะมันก็มีหลายวิธีเพื่อนๆก็น่าจะใช้งานเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคือเราอาจจะต้องลิงก์โฟลเดอร์ก่อนนะครับขั้นแรกเนี่ยไอ้ลิงก์ผมจะเลือกเป็น link folder นะครับหรือว่าถ้า photo ก็จะเป็นตัวแกลเลอรี่ของตัว iPad เลยนั่นเองครับแต่ของผมเนี่ยผมเลือกเป็น link folder นะฮะก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะลิงก์เขากับโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับขั้นแรกก็เราก็ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ add link to folder แล้วเพื่อนๆก็ไปหาตัวลิงก์ที่เป็นตัวโฟลเดอร์ของ Footage เพื่อนๆนั่นเองครับพอเพื่อนๆกดไปอย่างเช่นของผมผมเป็น LumaFusion Demo เนาะผมก็กด Open ได้เลยนะครับเขาก็จะเพิ่มเข้ามาใน Link Folder หลังจากนั้นพอเพื่อนๆเข้ามาดูเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมได้เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆผมเพิ่มมาก่อนหน้านี้แล้วพอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโฟลเดอร์ทั้งหมดที่เรามีนะครับขั้นแรกเลยผมแนะนำว่าเพื่อนๆตั้งชื่อก่อนดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมี footage เยอะหน่อยเนี่ยกันเรางงนะครับบางทีตอนเราไปทำงานแล้วเนี่ยเราเที่ยวมานั่งหาอยู่มันก็เสียเวลาแล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ล้าในการทำด้วยนะครับวิธีตั้งชื่อนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็กดที่ตัววิดีโอที่เราต้องการแล้วเราก็กดจุดสามจุดข้างบนนะฮะกดเลยแล้วก็กด rename นะฮะอันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น Desk Setup หนึ่ง สมมุตินะฮะสมมุติเฉยๆผมชอบตั้งชื่ออย่างนี้นะครับเพราะว่าผมต้องถ่ายพวก footage แนวๆนี้บ่อยก็เอาไว้นะฮะปั๊บก็เป็น Desk Setup หนึ่ง อันนี้ก็เป็น Desk Setup สองนะอ่าปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่ม Import เข้ามาหรือว่าลากลงมาบน ไทม์ไลน์นั่นเองนะผมก็จะเริ่มจากตัววิดีโอหลักของผมที่เป็น demo ที่ผมทดลองเฉยๆนะครับก็ลากลงมาเลย อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอจากกล้องเสียงทุกอย่างจะเป็นจากกล้องทั้งหมดนะฮะลองฟังดูครับ
พออัดกลางวัน
อุ้ยดัง <laughs> โอเคโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ได้ใช้เสียงตรงนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้แค่กันเพื่อนๆหูแตกเฉยๆนะฮะ
เดี๋ยววิดีโอมันสั้นไปมันจะ
อ่าเสียงมันก็จะฟังชัดดีนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีความจัดจ้านแล้วก็เสียงบรรยากาศเสียง room tone เสียงรบกวนมันจะเข้าง่ายนิดนึงมีไมค์แล้วก็แนะนำว่าใช้ไมค์ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีก็ใช้เสียงพวกนี้ได้นะครับส่วนไฟล์เสียงที่ผมอัดมานะฮะก็จะมาจากตัวตรงนี้เลยนะครับอันนี้ผม Import มาไว้แล้วเป็น demo นะฮะของเสียงของคลิปนี้นี่แหละครับแต่ว่าอัดผ่านไมค์แยกเนาะผมก็จะลากลงมาคราวนี้นะครับด้วยความที่ผมเป็นคนทำงานแบบนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วมันทำให้ขั้นแรกเวลาเราจะ sync เสียงนะครับผมก็จะมีการนับ หนึ่ง สอง สาม action อย่างนี้ใช่ไหมเราก็แค่เอาไอ้ตรงนี้เนี่ยของทั้งวิดีโอข้างบนแล้วก็เสียงข้างล่างเนี่ยให้มันตรงกันแต่ด้วยความที่ผมทำงานตัวเองชินอยู่แล้วผมกดอัดกล้องปุ๊บผมก็กดอัดจากไมค์เลยนะครับมันทำให้มันจะไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะ wave มันจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันจะคล้ายๆกันอยู่เห็นไหมผมเลื่อนปุ๊บเกือบตรงเลยนะครับแต่ว่าเราจะต้องมาเลื่อนละเอียดอีกทีโดยการที่เราซูมเข้ามาอย่างนี้ นี่เป็นเทคนิคนะฮะผมซูมเข้ามาปุ๊บอาจจะไม่ต้องซูมมากก็ได้นะครับซูมแค่พอให้หอมปากหอมคอแล้วก็เราก็เลื่อนให้ตรงนะฮะ อ่าเราก็เลื่อนให้ตรงจะตรงได้ประมาณนี้แหละครับแล้วเราก็ลองฟังเสียงดูนะฮะ
หนึ่ง
อุ๊ยอันนี้ต้องเบานิดนึง นะครับ
สองสาม action และนี่ก็คือการทดสอบ
เพื่อนๆจะได้ยินว่าเสียงมันจะ flam กันนิดนึงก็คือมันจะมีเหลื่อมๆเล็กน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วพอเราปิดเสียงไปเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเลวร้ายอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมลองจัดดูว่าผมยังพอจะเลื่อนมันได้อีกไหมแต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ได้ครับอ่ามันก็จะประมาณนี้ลองฟังดูฮะ
และนี่ก็คือการทด
ยังไงก็ flam นะครับอยู่หน้าอยู่หลังก็ flam อยู่ดี
และนี่ก็คือการทด
แต่พอเราลองปิดเสียงคลิปวิดีโอหลักเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูนะ และนี่ก็คือการทดสอบการ sync ภาพและวิดีโอนะครับก็คือผมจะ sync ภาพแล้วก็เสียงเพื่อใช้เห็นไหมมันก็เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับเราก็ใช้ได้ปกติอ๋อมีอีกอย่างนะครับที่ผมลืมลืมบอกว่าทำไมผมถึงเอาวิดีโอ Import มาที่ไทม์ไลน์หลักเลยใช่ไหมครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเรา jump cut เนี่ยมันจะค่อนข้างทำได้สะดวกกว่านั่นเองครับผมเลยทำแบบนี้เลยนะครับเวลาที่เราลบสมมุติว่าผมอยากลบอะไรเงี้ยอ่ะสมมุติเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ พอลบปุ๊บมันมัน jump cut นู่นนี่นั่นง่ายนะครับเออผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบมี gap ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคืออันนี้เป็นวิธีของผมเฉยๆนะครับคือจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับบางคนอาจจะเลื่อนมันขึ้นไปข้างบนเพื่อป้องกันความยุ่งยากก็ได้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยผมใช้ไทม์ไลน์หลักตัวนี้เลยในการทำวิดีโอหลักนะครับผมรู้สึกว่าในการใช้งานของผมเนี่ยแบบนี้เพียงพอแล้วนั่นเองครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็จะ jump cut ก่อนนั่นเองนะฮะการ jump cut ก็คือการที่เราตัดเสียงส่วนที่มันไม่จำเป็นส่วนที่เราอาจจะเว้นนานเกินไป ส่วนที่เป็นคำที่มันแปลกๆ หรือว่าเป็นคำที่เราอาจจะพูดซ้ำพูดวนนะครับ คือ jump cut เนี่ยก็คือจะทำให้วิดีโอเราเนี่ยมันกระชับมากขึ้น มันมีช่องว่างน้อยลงนะครับ โดยขั้นแรกนะครับผมก็จะมาดูว่าเออเราจะจำตรงไหนได้บ้าง เช่นตรงนี้นะฮะผมก็จะเริ่มอ่ะเริ่มวิดีโอตรงนี้เลย ก็ตัด Command B จะเป็นคีย์ลัดในการตัดนะครับ สมมุติเราเลือกไปที่ตรงนี้ เราก็กด Command B ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เมาส์เนาะถ้าใช้มือก็กดเอานะครับ แต่ว่าใช้เมาส์ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะฟังดูนะฮะ
นี่ก็คือการทดสอบการ sync ภาพและวิดีโอนะครับ ก็คือผมจะ
ผมไม่อยากได้คำว่าก็คือ ผมก็ตัดคำว่าก็คือออกนะครับ ก็คือมันจะอยู่บริเวณนี้เนาะผมก็ Command B แล้วก็ตัดออก แล้วก็ลองฟังดูนะฮะ
นะครับ ผมจะ sync
อ่าคราวนี้พอเมื่อกี้ไอ้ตรงจบประโยคมีตึกนิดหนึ่งนะครับที่มันไม่เป็นธรรมชาติผมก็ตัดออกเช่นกันนะฮะปึ๊บแล้วเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ
ภาพและวิดีโอนะครับ ผมจะ sync ภาพแล้วก็เสียงเพื่อใช้ในการอธิบาย
อ่าตรงนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติไปเป็นการเว้นหายใจตามปกติผมก็จะไม่ตัดนะครับ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมและความชอบส่วนตัวของแต่ละคนด้วย แต่ละคนมีจังหวะที่ตัวเองชอบไม่เหมือนกัน บางทีเนื้อหามันเยอะเนี่ยทำให้ผมพูด flow ไปทีเดียวเลยมันอาจจะยากนิดนึงนะครับผมก็เลยใช้วิธีแบบคำไหนที่ผมพูดตะกุกตะกักผมก็ตัดออกหมดเลย ผมไม่สนว่าเออมันจะมีการชึบชึบชึบเกินไปไหมแต่ว่าผมก็ใช้วิธีเอาพวก insert เอาพวกภาพ B-roll มาแทรกแทนให้รู้สึกว่าคลิปเรามันต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมมีการ jump cut พอสมควรนะครับเพราะว่าบางทีเนื้อหามันเยอะเราอาจจะต้องพูดเป็นช็อตๆไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องว่างผมก็ตัดอีกนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมกันปึ๊บ มันก็จะเชื่อมกันแบบ
การทดสอบนะครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็จะ
สมมุติว่าผม jump cut เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้วิดีโอเรากระชับมากขึ้นนั่นเองครับ อ่ะ ลองไปฟังตัวอย่างดูนะครับ เล่นๆ
นี่ก็คือการทดสอบการ sync ภาพและวิดีโอนะครับ ผมจะ sync ภาพแล้วก็เสียงเพื่อใช้ในการอธิบายในคลิปนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการ jump cut เนาะเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ สมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ insert นะครับ ปกติเวลาผมพูดเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมก็จะมีการใส่ insert สลับกันไปตลอดนะครับ เพื่อป้องกันความน่าเบื่อนะฮะ อันนี้เพื่อนๆสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนดูคลิปเราน้อย คนดูคลิปเราไม่ค่อยต่อเนื่อง เวลาเฉลี่ยในการดูคลิปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยาวนะครับ บางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เราอาจจะเปลี่ยนช็อตน้อยก็ได้นะครับ อาจจะมีแต่หน้าเรา insert ของผมเนี่ยผมก็อ่ะสมมุติว่าผมตรงนี้ผมรู้สึกว่าไอ้บริเวณตรงนี้เนี่ยห้าวินะครับจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับ รู้สึกว่าอยากให้มันมีอะไรมาแทรกนะครับ ผมก็เริ่มจากการตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีก่อนจะดูผมก็จะเช็ค footage ว่าจุดไหนมันใช้งานได้บ้างอ่ะโซนนี้จะเป็นโซนที่ผมยังตั้งกล้องไม่ค่อยดีใช่ไหมอ่ะคราวนี้ตรงนี้เริ่มนิ่งแล้ว ผมก็จะเริ่มกดตรงนี้นะครับ กดบริเวณนี้เพื่อเป็นการกำหนดว่าจุดเริ่มคือจุดนี้นะครับปึ๊บพอเรากดเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเลื่อนอ่าก็จะพบว่ามันนิ่งหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบ footage แนวนิ่งๆ แล้วค่อยซูมเอาเนาะวิธีจะดึงลงมาเราก็กดที่คลิกได้เลยนะครับ คลิกที่คลิปได้เลย แล้วก็ ลงมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็อาจจะจัดให้มันตรงร่องกับที่เราได้ตัด jump cut เอาไว้แล้วนี้เป็นหลักการของผมเลยนะครับคือการที่เรา jump cut เอาไว้แล้วเนี่ยมันทำให้รู้ว่าคำพูดของเราประโยคของเรามันจะค่อนข้างเป็นบล็อกเป็นบล็อกไป ซึ่งมันจะเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่รู้จะใส่ insert ตรงไหนดีอ่ะมันมันยากมากเลย ก็อาจจะใช้เทคนิคนี้ได้นะครับหลัง jump cut เสร็จก็มาดูนะครับมันก็จะค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะห้าวินี้นะครับก่อนอื่นอย่าลืมปิดเสียงนะครับมันจะมีเสียงแทรกมาแน่นอนนะครับลองดูนะฮะ
นะครับผมจะ sync ภาพแล้วก็เสียงเพื่อใช้ในการอธิบายในคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม
เห็นไหมพอมันเปลี่ยนช็อตปุ๊บมันก็ดู smooth ดีนะครับเออมันเพราะว่ามันขึ้นเรื่องใหม่ขึ้นคำพูดใหม่แล้วนั่นเองครับเออคราวนี้ผมก็จะชอบทำแบบนี้ครับก็คือทำให้วิดีโอมันดูไม่น่าเบื่อ ผมก็จะใช้เขาเรียกว่า key frame time frame หรือเปล่า ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้จริงๆต้องขออภัย แต่ว่ามันเป็นการกำหนดว่าจุดนี้เราเริ่มที่ตรงนี้ หลังจากนั้นอาจจะอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นจุดที่อาจจะมีขนาดมีตำแหน่งที่มันเปลี่ยนไป แล้วมันค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ สมมุติว่าผมทำตรงนี้เอาไว้ ผมติ๊กเอาไว้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยขนาดเราเท่านี้นะ เราก็กดเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับสมมุติว่าเรากดเพิ่มลากไปให้สุด แล้วกดเพิ่มบวกปุ๊บ มันจะขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเราไปดูที่จุดสุดท้ายที่เราอยากให้เป็น แล้วก็กดเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วเราก็เลือกขนาดที่เราต้องการ อย่างจุดนี้เนี่ยมันจะเริ่มที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ จุดแรกตรงนี้นะ มันจะเริ่มที่ หนึ่งร้อยสิบ แล้วจุดสุดท้ายเนี่ยผมก็จะบวกไป ห้า นะครับ เพราะว่าผมขยายไป ห้า วินั่นเอง ผมก็จะลองอย่างนี้ อันนี้เป็นสูตรที่ผมชอบส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าประมาณนี้มันไม่เร็วเกินไป มันค่อนข้างจะโอเค บางคนอาจจะชอบเร็วกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบห้า พิมพ์ไปเลย หลังจากนั้นมันก็จะเห็นว่ามันจะซูมอย่างนี้
นะครับ ผมจะ sync ภาพแล้วก็เสียงเพื่อใช้ในการอธิบายในคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ สวัสดีครับ
ก็จะประมาณนั้นนะครับ สมมุติว่าผมใส่ insert เสร็จหมดแล้ว ทั้งคลิปเนี่ยผมตัดเสร็จหมดแล้ว ผม jump cut ผมใส่ insert ครบทุกอย่าง องค์ประกอบหลักของคลิปเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาเริ่มทำสีเลยนะครับ โดยเราก็ยึดตรงไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอามันไปก๊อปวางอยู่ดีนะฮะ ผมก็จะเริ่มจากบริเวณนี้แล้วกัน บริเวณแรกเลยนะครับ เพื่อนๆก็ double click เข้าไปได้เลยที่เราจะพูดกันเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Color and Effect ก็คือจะเป็นโปรไฟล์สีเป็นการแต่งสีต่างๆของวิดีโอนั่นเองครับว่าเราจะทำให้มันแบบมีสียังไงนะฮะแต่จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ถึงขั้นแบบเกรดเซียนอะไรขนาดนั้นนะครับ คือถ่ายมาแบบสดๆเลย แล้วก็เอามาแก้ไขนิดๆหน่อยๆ ถ้าสมมุติว่ามันตุ่นไปก็เดี๋ยวค่อยมาเพิ่ม saturate มาเพิ่มไฮไลท์ลดไฮไลท์แค่นั้นเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรที่มันเวอร์วังมากนะครับ เอามาแค่แก้ปัญหาให้วิดีโอมันดูดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตในวิดีโอ iPad ตอนนี้นะครับ คือหน้าผมจะค่อนข้างซีดมาก แล้วก็ออกไปทางโทนเหลืองเพราะว่าผมถ่ายตอนกลางวันนะครับ บวกเสียงบวกผ้าม่านบวกเสื้ออะไรต่างๆ มันออกไปทางนั้นกันหมดไฟอีกนะครับ มันตุ่นๆเกินไปเนาะผมก็จะใช้วิธีกดที่ Original เลย เพราะว่าผมไม่ต้องใช้ preset อะไรอยู่แล้วนะครับ หรือเพื่อนๆจะไปลองเล่น preset ก็ได้นะครับ ก็อาจจะชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมปรับเองดีกว่านะครับ เริ่มจากการเพิ่ม saturate นะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ คือมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าผมชอบทำอย่างนี้เพราะว่าผม ทำแล้วรู้สึกมันง่ายดีนะครับ ผมก็จะชอบใช้ตัว Color Pop นะฮะ ผมจะไปดู แอล ยู ที ของเขา ผมก็จะครอบ Color Pop ลงไปเลยนะฮะ สีมันก็จะจัดขึ้นนะครับ มันจะมีความ saturate อะไรมากขึ้นนะครับ จริงๆ เพิ่มที่ saturate ก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันหาจุดลงตัวยาก ผมก็ทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมา blend เอา มันเลยรู้สึกว่าง่ายกว่านะครับ ผมก็จะ blend เขานิดนึง เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าสีมันจะจัดมากๆนะครับ จัดจนเกินจริง ผมก็จะ blend ไปสัก ห้าสิบ นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นจุดที่ผมรู้สึกโอเค พอเราได้จุดที่เราโอเคแล้วนะครับ ผมอยากจะแนะนำเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือการก๊อปวางทั้งหมดเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง save preset นะครับ คือจริงๆเราสามารถ save preset ได้นะ สมมติเพื่อนๆมีสีที่แต่งแล้วรู้สึกโอเค เพื่อนๆก็กดบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราเข้ามาที่ Color and Effect แล้วเราก็กดมันจะมีสัญลักษณ์ดาวบวกตรงเนี้ย มันคือการบวก favorite นั่นเองครับ ผมก็จะตั้งว่าสีวีดีโอหลักนะ พอตั้งเสร็จเพื่อนๆก็อย่าลืมกดบวกนะฮะ พอกดบวกเสร็จปุ๊บ เขาเนี่ยเมื่อกี้เราจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมไอ้หน้า original คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ มันก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ พวกเบลอ พวก Gaussian พวก Vignette นะฮะ เพื่อนๆก็มาดูที่ตรงดาว มันก็จะเป็น preset ที่เราเซฟไว้นั่นเองนะครับ สมมติผมอยากให้อันนี้เป็นสีเดียวกัน เพราะว่าเรามันเป็นวิดีโอเดียวกันนะครับ ต้องทำสีเดียวกันอยู่แล้ว ผมก็กดมาที่ favorite นะครับ กดมาที่ดาว หลังจากนั้นผมก็ไปหาคำว่าสีวิดีโอหลักนะครับ แต่ผมเคยเซฟมาก่อนแล้ว ดังนั้นมันน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ที่ขีดหนึ่งที่ผมเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็กดลงไปได้เลย สีมันก็จะเข้าไปทันทีนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งอื่นเนี่ยมันไม่มารบกวนนะครับ เรื่องขนาดเรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ยไอการตั้งค่านอกเหนือจากเรื่องสีเนี่ยมันจะไม่มากวนเลย ก็คือเพื่อนๆก็แค่กดไป แล้วมันก็จะเป็น preset เรื่องนั้น แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการจะแก้ไขทีเดียวแล้วเหมือนกันหมดเลย เช่น เพื่อนๆอยากจะแก้ไขทุกคลิปตรงเนี้ยให้มันเป็นสิ่งเดียวกันหมดเลยนะครับ โดยการเรากดอันนี้ แล้วเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะฮะ ตรงรูปแบบเอกสารที่มีดาวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกดลงไปเลยแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนแรกสุดเนี่ยเขาจะขึ้นมาอย่างนี้ สมมุติเพื่อนๆเพิ่งใช้โหมดนี้ครั้งแรกนะครับเขาจะขึ้นมาเลย มี cut มี copy มี paste attributes นะฮะ และที่สำคัญผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยกด replace color and effect ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้กด replace color and effect เนี่ย สมมุติว่ามันมีคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่เพื่อนๆอาจจะตั้งค่าไว้บ้างแล้ว แต่สุดท้ายเรามาเปลี่ยนใจว่า เอ๊ะ เราเอาตามคลิปอีกคลิปดีกว่าแล้วเพื่อนๆก๊อปอีกคลิปมาแล้วมาซ้อนที่คลิปเดิม แล้วเพื่อนๆไม่ได้กดไอ้ replace ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้การตั้งค่ามันไปซ้อนกับการตั้งค่าคลิปเดิม สีมันก็ยิ่งจัดขึ้นมาอีกนะครับ แต่การ replace เนี่ยมันก็จะเอาการตั้งค่าที่เราเพิ่ง copy มาเนี่ยไปแทนที่มันทั้งหมดเลย มันก็จะทำให้ไม่ต้องมานั่งยุ่งยากในการลบออกอีกนะครับ พอผมตั้งค่าทุกอย่างเสร็จ ผมก็กด copy ได้เลย คราวนี้เรามาดูกันว่ามีคลิปไหนที่เราจะอยากก๊อปวางมันไปบ้าง ผมก็กดเลยนะฮะกดสองคลิปนี้ก่อน โดยการที่เราก็มากดตรงนี้นะครับ กดที่รูปเดิมเลย แต่คราวนี้จาก Copy เราเปลี่ยนเป็น Paste Attributes นะฮะ ก็กดไปได้เลย สมมุติว่าผมลองปิดตรงนี้ดูเพื่อนๆจะสังเกตว่าสีมันเหมือนกันแล้วนะครับ เห็นไหมสีมันเหมือนกันเลย เพราะว่ามันนำการตั้งค่าจากคลิปนี้เนี่ย ไปไว้ที่คลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เออ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะสะดวก หลังจากนั้นเราก็มาเก็บตกตรงนี้นะฮะ คราวนี้ผมคลุมเสร็จแล้ว ก็กดมาที่เดิมนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็กด paste attributes ป้าบทุกสี ทุกคลิป ทุกอันเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันก็จะค่อนข้างง่ายมากๆ ซึ่งหลักการนี้เพื่อนๆใช้ได้หมดเลยกับการตั้งค่าเสียง การตั้งค่าขนาดตำแหน่งอะไรต่างๆ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากก๊อปอะไรก็ก๊อปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ หลังจากนั้นก็คืนคลิปนี้มา และพอเราทำไอ้พวกนี้ พอเราลากรวม พอเราเลือก select ที่มันเป็นหลายๆก้อนรวมกันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาปลดตรง selector ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆจะงง มันจะกดแล้วมันจะไปเรื่อยเลยนะครับ มันจะเลือกไปมั่วซั่วไปหมดเลย อันนี้มันไว้สำหรับเลือกหลายๆคลิปนั่นเองครับ เราก็กดออกนะครับ เข้าสู่สภาวะปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ พอผมทำข้างล่างเสร็จ ผมก็ทำ insert เช่นกัน ปัญหาของการทำ insert เนี่ยมันก็คือบางทีแต่ละมุมแสงไม่เท่ากัน เราก็อาจจะต้องมาดูกันนะครับว่าเออแต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ว่ามันก็ใช้หลักการตั้งค่าแบบคร่าวๆได้เช่นกันนะครับ เช่นคลิปตอนนี้เนี่ยผมถ่ายมาในสภาพแสงที่มันใกล้เคียงกันหมดนะครับ ผมก็อาจจะเริ่มจากการที่ ผมกดเข้าไป double click นะครับ แล้วก็ไปจัดการสีเขานิดหนึ่ง ผมก็เพิ่มจาก Original นะครับ แล้วก็ผมจะไปเพิ่ม แอล ยู ที เขาเป็น Action Contrast นะครับ อ่ะ มันอาจจะดูเขียวไปใช่ไหม แต่จริงๆเดี๋ยวผม ผมจะมา blend เขานิดหนึ่งนะครับ มันก็จะดูมีความ cinematic มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดการเล็กน้อยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคแล้ว ผมก็ Copy เหมือนเดิมนะครับ ก็กด Copy แล้วก็เอามา paste กับทุกวิดีโอที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด paste ซึ่งผมจะไม่เลือกการซูม เพราะว่าซูมของแต่ละคลิปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็กด paste ได้เลย ป้าบ เห็นไหม มันก็จะดูเป็นสีเดียวกันนะครับ ดูมาจากถ่ายมาจากที่เดียวกัน แต่จริงๆ ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาอาจจะโปรกว่าผมนะครับ เขาก็อาจจะคุมโทนตั้งแต่คลิปของตัวเองเลยก็ได้นะครับ ว่าเออคลิปมันควรจะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ของผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ แค่อยากจะมาสื่อสารแล้วก็แบ่งปันสิ่งที่ถูกต้องผมก็โอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาเก็บตกอีกทีว่ามันมีจุดไหนที่เราอยากจะใส่ฟอนต์ใส่ตัวอักษรเป็นการประกอบภาพ เช่นจุดนี้ผมอยากจะเพิ่มคำว่า squidio สมมุตินะฮะ ผมก็จะมาเลือกที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ออกเนาะ ป้าบ เราก็กดบวกเลยนะครับ แล้วก็กดเลือก overlay title นะฮะ จริงๆ ตรงนี้เราสามารถบวกได้หลายอย่างเลยนะครับ เพื่อนๆจะอัดเสียงแยกเข้าไป จะอัดเสียงทับลงไป จะทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย สมมุติบางคนจะจะพากเสียงทับลงไปใช่ไหม ก็กดบวก แล้วก็กด voice over ได้เลย ทำ ทำอันนี้ต่อดีกว่านะ <laughs> หนีก่อน วิธีตั้งค่า text นะครับ เราก็ double click แล้วก็ปกติมันจะอยู่หน้านี้เป็นลำดับแรก เราก็กดที่ตัว T เนาะ แล้วก็ double click ที่ text ได้เลย แล้วก็ผมจะพิมพ์ว่า squidio เนาะ squidio แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราชอบนะครับ
ผมก็จะเลือกเป็น Futura Futura นะฮะแล้วก็มาทำการเพิ่มเงามานิดนึง เพราะว่าบางทีฟอนต์สีขาวๆนะฮะมันอาจจะดูดีแต่ว่ามันไปอยู่บนพื้นหลังที่มันอาจจะสว่างนิดนึง มันก็จะแบบว่าโดนกลืนไปเนาะผมก็เพิ่มสัก ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วหลังจากนั้นผมอาจจะไว้ที่มุมตรงนี้สมมุตินะครับผมเอาไว้ที่มุมประมาณนี้ หรือเพื่อนๆจะตั้งค่าตำแหน่งแบบละเอียดก็ได้นะครับกด center x center y แบบละเอียดอีกทีนะครับจะได้ไม่ไม่หงุดหงิดเนาะสมมติผมตั้งไว้ประมาณนี้ ผมก็จะไปจัดการเรื่อง opacity เขาต่อนะครับก็มาที่ frame and fit เนาะแล้วก็หลังจากนั้นผมจะทำให้ตัวอักษรมันค่อยๆ fade ขึ้นมา จริงๆ พวกนี้เนี่ยมันมัน save preset ได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ลำบากอะไรในการทำนะครับ ก็เลยไม่ได้ save preset เอาไว้อ่ะผมก็จะเพิ่ม keyframe ตรงนี้นะครับ keyframe ตรงนี้ผมจะให้มันเป็นศูนย์ opacity ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย เพื่อจะให้มันค่อยๆ ไล่สว่างไปที่จุดร้อยตรงนี้นะครับอ่ะเราก็ไปดูผลลัพธ์กันนะครับ มันก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือการทดสอบการ อ่าเห็นไหมมันจะค่อยๆขึ้นมา มันก็จะดูแบบ
และนี่ก็คือการทดสอบ
ดูเนียนดู smooth นะพอใส่ฟอนต์ใส่อะไรเสร็จนะครับ ผมก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรื่องของการใส่เพลงนั่นเอง ซึ่งเพลงที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้จาก YouTube Audio Library เลย เพราะว่าผมเคยใช้ของพวกที่เขาลงใน YouTube ว่าเป็นแบบ no copyright music ใช่ไหม ผมเคยเจอปัญหาว่า เฮ้ย มันไม่ได้ no copyright จริงๆนะ มันมีคนไปเคลมลิขสิทธิ์แล้วก็มาเก็บตังค์เรามาปิดเพลงเรามาทำให้เราสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นใครทำ YouTube ผมแนะนำเลยว่าใช้ YouTube Audio Library ในสตูดิโอของ YouTube ได้เลยนะครับ มันก็จะปลอดภัยเรื่องลิขสิทธิ์ไม่มีอะไรมากวนใจอย่างแน่นอนนะฮะเขาก็ดาวน์โหลดได้ไฟล์ก็ไม่ใหญ่นะครับ อย่างนี้ผมก็จะมีตัวไฟล์ของตัวเองเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมก็เตรียมไว้หลายเพลง แต่ว่าในวันนี้ผมจะใช้เพลงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ระวังเสียงดังนะจ๊ะ ลองฟังดูครับ ผมลากลงมาเลยนะครับ ลากเพลงลงมาเลย มาบอย่างนี้อพอลากเพลงลงมาเสร็จแล้วนะครับวันนี้ปกติปกติผมก็ใช้เพลงเดิมต่อยาวๆไปจนจบคลิปอะครับ กี่นาทีก็ว่ากันไป แต่ว่าวันนี้คลิปตัวอย่างมันจะสั้นนิดนึงนะครับผมก็เลยเสนอตัวอย่างให้ดู ขั้นแรกเลยผมก็จะเข้าไปใน การตั้ง gain นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเพลงเมื่อกี้มันดังมาก เพราะว่าเสียงเรามันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะลงไปที่ลบสามสิบก่อนเลยนะครับ แล้วก็เช็คอีกทีเนาะ ลองฟังดูครับเพื่อนๆ ไปที่โซนที่มันดังที่สุดนะฮะ insert เล็กน้อยนะครับ การ jump cut อะไรอย่างนี้นะฮะ เพื่อจะได้ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดังแล้วก็กวนเสียงร้อง คือมันดังเกินไปนะครับ ผมแนะนำนะฮะเพื่อนๆใช้ลำโพงหรือว่าหูฟังมอนิเตอร์แบบนี้ลำโพงมอนิเตอร์ก็ได้ หรือว่าเท่าที่เรามีอะไรก็ได้นะครับ คือลำโพงมอนิเตอร์หูฟังมอนิเตอร์พวกนี้มันจะค่อนข้างจะแบบเที่ยงตรง แล้วก็ให้ย่านเสียงที่ค่อนข้างจะแบบแท้จริงนะครับ มันทำให้เราได้ยินเสียงแปลกปลอม ความดังเบาต่างๆ มันก็ค่อนข้างโอเคเนาะ เพื่อนๆก็ฟังคลิปอื่นบ่อยๆว่าเฮ้ยมันระดับไหนมันค่อนข้างโอเคเราก็จำเอาไว้แล้วก็ค่อยมาปรับตาม เมื่อกี้เสียงพูดผมเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ดังไม่พอเท่าไหร่ผมก็ดันเสียงพูดลงขึ้นนิดนึง ผมก็จะมาอธิบายประมาณนี้นะซึ่งวันนี้ผมจะอัดคลิปในช่วงกลางวันนะครับ ก็เลยจะทำให้สำหรับผมประมาณนี้ผมโอเคแล้วนะครับ คืออันนี้เพื่อนๆก็ไป balance เอาเองตามสไตล์ได้เลยเนาะจะปรับความดัง gain ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาปรับที่หน้ามิกเซอร์นะครับ ส่วนใครหาหน้ามิกเซอร์ไม่เจอนะฮะก็นี่กดตรงนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ด้านล่างตรงนี้เพื่อนๆก็กดได้เลยป้าบก็จะโผล่ออกมานั่นเองจากทางซ้ายเนาะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็อาจจะมีการเพิ่มฟอนต์ก่อนกลับนิดนึงนะครับ ก็ main title ไปเลย แล้วก็ ยืดเพลงต่อไปนิดนึง ในความยาวประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะตัดท่อนเพลงตรงนี้นะครับ ผมก็จะตัดให้มันมีความเท่นิดนึง โดยการที่ผมจะทำให้ความดังจากที่มันเบาเนี่ยมันค่อยๆ fade ขึ้นมานะครับ โดยการที่ผมกดเพิ่ม keyframe ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ป้าบตรงนี้มันจะค่อยๆดังใช่ไหม ผมก็จะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มาสักประมาณลบแปดอ่ะลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงต้องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาไป sync เสียง อืม ก็จะประมาณนั้นนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับทำ keyframe ให้มันค่อยๆ fade ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ผมเนาะ ผมชอบทำอะไรแนวนี้นะครับ ก็เวลาเสร็จสิ้นนะครับ สมมุตินะว่าผมตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจะ Export แล้ว วิธี Export ของผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำก็คือผมจะกดที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูล่างขวาตรงนี้มันก็จะเป็นปุ่มคล้ายๆปุ่มแชร์เนาะ เพื่อนๆก็กดได้เลยครับ หลังจากนั้นเขาจะมีให้เลือกว่าเพื่อนๆจะ Export แบบไหน เพื่อนๆจะ Export Movie ก็คือ Export ไฟล์ทั้งวิดีโอทั้งหมดนี่แหละ แล้วก็ Audio Only ก็คือเอาไปแต่เสียงนะครับ หรือว่า LumaFusion Project Package ก็คือ Export ออกไปในลักษณะของ Project Package เพื่อเอาไปทำงานต่อ ส่งให้คนอื่นไปตัดต่อต่ออะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอ็ม Project Package ก็จะเป็นโปรเจกต์ของตัว Final Cut Pro สำหรับเพื่อนๆที่จะส่งต่อไปให้คนที่ทำงานกับ Final Cut ในการที่ให้เขาไปตัดต่อต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ส่วนผมผมจะเลือกเป็น Movie นะครับ อ่ะพอกด Movie เสร็จก็จะให้เลือกนะครับว่าจะเป็น Share AirDrop Vimeo YouTube หรือ Photo นะครับ ใครจะไปส่งไป YouTube เลยก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะส่งไป Photo ก็คือส่งไป Gallery ของเขานั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ add เพิ่มก็ได้แล้วแต่เลยส่งไปที่ไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับเนี่ยก็เราก็มาทำได้ แต่ว่าส่วนตัวผมใช้ Photo มันง่ายดีนะฮะ ก็กด Photo ได้เลย หลังจากนั้นเขาจะมี Information เขาจะบอกว่าเราเนี่ย mute track ไหนอยู่บ้างกันเพื่อนๆพลาดบางทีเราจะเอาเสียงตรงนี้แต่เราดันไป mute ลืมเอาไว้ตอนเราทำงานนะเนาะก็เขาก็จะแจ้งเตือนเพื่อนๆก็ต้องเช็คนะว่าเราได้ mute track ไหนไปบ้างนะครับเช็คความถูกต้องนะครับส่วนผมเนี่ยผม mute สอง track นั้นอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วนะครับก็เป็นอันถูกต้องเนาะหลังจากนั้นมันก็จะเป็น Basic Setting นะครับ Resolution ก็เป็นความละเอียดก็เลือกตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะฮะส่วน Frame Rate ก็จะเป็น frame rate ของวิดีโอก็แก้ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องไปแก้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าอยากจะแก้เนาะหลังจากนั้นเป็น Video Quality ตรงนี้ถ้าให้พูดง่ายๆก็จะเป็น bit rate นั่นเองนะครับ ยิ่งสูงเนี่ย quality เนื้อของวิดีโอมันก็จะยิ่งบรรจุไว้เยอะนะครับ อันนี้แบบพูดแบบภาษาง่ายๆเนาะแอปเนี่ยมันก็จะแนะนำเป็นในความเหมาะสมของมันอยู่แล้วนะครับถ้า Ultra ก็คือคุณภาพจะสูงมากไฟล์ก็จะยิ่งใหญ่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะจาก ห้าร้อย เมกก็จะเป็นหนึ่งเมกเลยเห็นไหมเอ้ยเป็นหนึ่งกิกเลยนะครับแต่ผมก็จะเลือกแบบ Quality แล้วกันนะครับกลางๆแบบที่เขาแนะนำส่วน Audio Quality ผมจะเลือกเป็น สี่สิบ สี่จุดหนึ่ง อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอัดมาแบบไหนด้วยนะครับ ผมแนะนำว่า Export แบบที่เพื่อนๆอัดมาดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการอัดเสียงหรือว่าทำ Audio Production ก็ไม่เป็นไรนะครับจะเป็น สี่สี่จุดหนึ่ง สี่แปด ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ว่าตรงนี้ถ้าสมมุติว่าใส่ใจรายละเอียดมันนิดนึง ผมก็แนะนำว่าให้ Export ให้ตรงกับที่เราอัดมาดีกว่า เช่นของผมเนี่ย ผมอัดใน Logic Pro ผมอาจจะอัดมาเป็นแบบ สี่สี่จุดหนึ่ง นะครับ ผมก็มาเลือกตรงนี้ให้เป็น สี่สี่จุดหนึ่ง หลังจากนั้นวิดีโอพวกวิดีโอ codec อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเริ่มเป็นความ Advanced แล้ว เป็นเรื่องพวกพวกไฟล์ format พวกอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆจะปรารถนาแบบไหนมากกว่า หรือทำงานในลักษณะไหนนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมทำงานในระดับแบบเริ่มต้นพื้นฐานนะครับผมก็ใช้แบบปกติทั่วไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าพื้นที่เราเหลือเท่าไหร่วิดีโอเราเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมเอาไว้นะครับ ก็คือหลังจากเพื่อนๆทำงานเสร็จทุกอย่างนะครับ คือ LumaFusion เนี่ยเวลาเพื่อนๆใช้วิดีโอ Import อะไรเข้ามาโยนเข้ามาเนี่ย Luma เนี่ยเขาจะทำการ Backup Copy ซ้ำขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของเขา เพื่อนๆจะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไฟล์มันใหญ่มากๆทำไมพอทำ Luma Project หนึ่งทำไมพื้นที่เรามันเต็มเลยวะอะไรเงี้ยนะ เพื่อนๆก็ไปเช็คในไฟล์ได้นะครับ ในโฟลเดอร์ของตัว Luma เนี่ย ใน external file อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีบันทึกเอาไว้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถปิดการไอ้ copy ซ้ำแบบนี้เหมือนกับตัว Final Cut ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าทำได้เนี่ยอาจจะรบกวนนิดนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถบอกผมได้เลย เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหากับในตรงนั้นนะครับ ผมก็ตามลบเอาอะไรอย่างเงี้ยนะพอสุดท้ายพอเราจะ export นะฮะเราก็เช็ค duration อ่ะถูกต้องไหมนู่นนี่นั่น พอเช็คทุกอย่างก็กด export ได้เลย ก็เป็นอัน export เรียบร้อย หลังจากนั้นเมื่อกี้ผม export ไว้ใน gallery ใช่ไหมใน photos เราก็เข้าไปดูใน photo ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับวิดีโอเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆผมลืมบอกไปนะครับว่าก่อน export เนี่ยเราก็อาจจะต้อง preview อีกทีนะครับว่าวิดีโอเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ double click เข้าไปในคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับใน preview เนาะแล้วก็กด play นี่ก็คือการทดสอบการ sync ภาพและวิดีโอนะครับ ผมจะ sync ภาพแล้วก็เสียงเพื่อใช้ในการอธิบายในคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เช็คว่าเรียบร้อยไหม มีอะไรตรงไหนที่เรารู้สึกมีสิ่งแปลกปลอม มีตกร่องมีอะไรไหมนะฮะ ตัวอักษรอะไรต่างๆ ถูกต้องหรือเปล่า มีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่า ก่อนจะ export นะครับนั่นก็จะเป็นหลักการของผมนั่นเองครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการทำงานและก็การแนะนำ workflow ในการใช้ LumaFusion ในสไตล์ของผมช่อง squidio นั่นเองครับ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้นะฮะจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อย แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เทคนิคดีๆกลับไปนะครับ ส่วนใครอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ เรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นด้วย มันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้มากๆ บางคนอาจจะเซียนคีย์ลัด บางคนอาจจะเซียนในแบบฟังก์ชันไหนก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ผมก็จะได้เก่งๆขึ้นด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย YouTube มันก็มีหมดอยู่แล้วนะครับ แต่บางทีผมก็ไม่ได้มีเวลานะครับ ผมก็ทำในสไตล์ของผมไป รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ใช้เวลานานอะไร ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ ซีเรียสมากมายนะครับแต่ว่ามันก็มาแนะนำกันได้ครับส่วนใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยแหละครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างตั้งใจทำมากๆครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook และ Instagram ของผมนะครับ squidio dot th นะครับถ้าเป็น Instagram เนาะถ้าเป็น Facebook ก็ squidio ได้เลยก็จะเจอเลยทันทีนะครับก็คิดว่าคลิปในวันนี้นะฮะก็น่าจะครบจบทุกมิติแล้วล่ะครับดังนั้นผมปลาหมึกจาก squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอีกไม่นานจะมีไอเทมเจ๋งๆมารีวิวอีกแล้วบอกเลยนะฮะเป็น iPad Accessory ที่ค่อนข้างจะอลังการเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมครับ